มีชาวบ้านเขามาร้องขอความเป็นธรรมนะครับถูกตำรวจนั้นยัดข้อกล่าวหา
อ้าว
ครอบครองอาวุธปืนไว้อย่างนั้นนี่นะ เรียกรับเงินเจรจาต่อรองด้วยครับคนที่อธิบายภาพอยู่นี้ไปร้องกับผู้สื่อข่าวในพื้นที่นะครับ ชื่อว่าคุณพิบูลตั้นไทยครับอายุ50 ปีและท่านนี้แหละครับหรือเขาเรียกว่าช่างตุ๊ครับ เป็นคนหมู่ที่7ตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงครับขอความเป็นธรรม เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่4 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยช่างตุ๊คนนี้นะครับเป็นช่างก่อสร้างไว้อย่างนั้นนะแต่ไปรู้จักคนหนึ่งนะครับชื่อว่านายซีเกมซึ่งเป็นช่างก่อสร้างด้วยกันนะครับ นายซีเกมนี่นะอายุประมาณสัก30 กว่าปีเท่านั้นเองครับเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมเอากระสอบปุ๋ย มาด้วยนะครับตนเองก็ถามนะครับตามภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยนะกระสอบปุ๋ยนะครับมีอะไรนะครับว่าอาวุธปืนไว้อย่างนั้นนะปืนลูกซองนะครับว่าเอาไปซ่อมให้หน่อยเดี๋ยวมาเอาไว้อย่างนั้นตัวเองว่าเฮ้ยผมซ่อมบ้านนี่เราซ่อมบ้านนี่ไม่ได้ซ่อมปืนว่างั้นนะไม่นานเท่านั้นเองครับเหมือนกับว่าวางแผนกันมาตำรวจมาเลยครับว่าอย่างนั้นนะตำรวจสภ.ป่าบอนนะครับมีผู้หมวดคนหนึ่งดาบ
อ้าว
ประมาณสัก3 คน4 คนครับ สังกัดชุดสืบสวนสอบสวนภูธรป่าบอนจังหวัดพัทลุงมาที่บ้านทันทีครับ บอกว่านี่ครับผมเนี่ยมีอาวุธปืนไม่ได้ครอบครองด้วยเพราะฉะนั้นถูกตั้งข้อกล่าวหาเชิญตัวไปโรงพักแล้วก็สอบตั้ง3 ชั่วโมง สอบที่ว่านี้นะครับเอาความผิดมันแรงนะมีอาวุธปืนนะครับทั้งที่บอกว่าช่างตู้นะครับว่าไม่ใช่ปืนของผมแต่นะครับตำรวจบอกว่าไม่รู้แล้วครับครอบครองมาแล้ว เนี่ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะถ้าสมมติว่าอยากจะพ้นผิดเหรอเอามาเลยครับนี่นะเงิน 50,000 ไปอย่างนั้นนะตนเองก็ไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นไปคุยกับภรรยาสุดท้ายนะครับสงสารก็ไปหาเงินมาให้ได้ 20,000 ครับจ่ายตำรวจไปแล้วก็ปล่อยกลับบ้านไว้อย่างนั้นนะ สุดท้ายมันเกิดความแค้นนะครับนี่นะช่างโต๊ะบอกเลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมเกิดความแค้นหาเงินส่งลูกเรียนหนังสือ นี่นะกฎหมายเหรอผู้ถือกฎหมายแล้วเอาเปรียบชาวบ้าน ขับแค้นใจนะครับเพราะว่าคนทำงานแบบนี้ทำนาบนหลังความทุกข์ของพี่น้องประชาชนจึงตัดสินใจนะครับมาขอความเป็นธรรมกับผู้สื่อข่าวเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตำรวจในพื้นที่นะก็ต้องว่ากันต่อแล้วครับว่าเหตุการณ์จริงๆมันเกิดอะไรขึ้นครับต้องให้ความเป็นธรรมครับ
ให้ความเป็นธรรมกันค่ะเจ้าหน้าที่ทำงานบางทีก็เครียดคุณสุวิทย์
ครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย 3 โมง